วันเดอร์ขึ้นมาพอดี เอาไงวันเดอร์วันเดอร์เปิดเปิดเลยเปิดเลยเพื่อนเออโลโอ้โห ulti โอ้โหสวยมากไฮเตะอืมเราก็สวยเหมือนกัน หลายๆคนคงจะเจอปัญหานะครับเวลาเล่นมูราดนะครับส่วนผมก็เจอนะครับ เอ่ออย่างเช่น โดน ฝั่งตรงข้ามมาตัด creep ป่าหรือไม่ก็ฝั่งเรานะครับตัด creep ป่าของป่าตัวเองนะครับแล้วก็เอ่อ นั่นแหละครับมีแค่นั้นแหละ มูราดมันจะเล่นได้หรือไม่ได้มันก็ขึ้นอยู่กับทีมด้วยนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ในมือคนเก่งแล้วมันจะเก่งนะครับถ้าอยู่ในมือคนเก่งต่อให้แบบ เก่งมากน้อยแค่ไหนนะครับโอกาสที่จะแพ้มันก็มีนะครับ อ่ะ เริ่มเริ่ม อย่างเช่นแบบกำลังจะขึ้นบ้าน อืมกำลังจะขึ้นบ้านฝั่งศัตรูแต่แบบก็ ก็มีฝั่งตัวเองเนี่ยแหละครับมาตัดชีป่าตัวเองเออมันทำให้มูราดเราไม่สามารถเก็บ stack ได้นะครับแล้วก็ไม่มี ulti ขึ้นบ้านนะ ulti นี่ไม่ใช่ว่าทำลาย damage อย่างเดียวนะครับมันเป็นการ support เพื่อนอย่างดีเลยนะครับผม ผมพูดแล้วกูเนี่ย เอ่อแล้วก็เวลาฟาร์มนะครับมูราดของแต่ละคนก็คงจะไม่เหมือนกันนะครับอย่างของผมเนี่ยผมจะเริ่มจากฟ้าก่อนแล้วค่อยไปแดง เอาแดงเสร็จแล้วก็ เอาแดงเสร็จนี่ก็คือแบบเอา creep ป่าฝั่งแดงเนี่ยตัวดึง แล้วก็ค่อยกลับไปเอาฝั่งบุฝั่งฟ้านะอีกตัวหนึ่งไม่ให้อีกตัวหนึ่งดิอีกสองตัวทั้งสองตัวนั่นแหละ มันจะเป็นเวลสี่พอดีเลยนะครับถามว่า creep creep ป่าอีกตัวหนึ่งที่มันอยู่ฝั่งสีแดงเนี่ย ทำไงก็ให้ offlane นะครับดูวันเดอร์กำลังตีอยู่นะครับ อันนี้สูตรใครสูตรมันนะครับอันนี้สูตรผมเพื่อที่จะให้มันเวลสี่พอดีเลยนะแล้วก็เราเราจะได้ไฟข้างบนได้แบบดีเลยนะครับไฟจากข้างบนเร็วมาก เนี่ยดูไม่เชื่อ creep ตัวสุดท้ายนี้มันจะเวลสี่พอดีเลย คอยดูนะครับผม เนี่ยเห็นปะ มันจะเวลสี่พอดีเลยมาเพื่อนบวกเลย วันเดอร์เดินลัดขึ้นมาเดินแล้ว โอ้โหเอาว่าไงเปิดก่อนได้เปรียบเพื่อนเปิดก่อนได้เปรียบอือหืออือหืออือเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะบาดเจ็บสองตัวนะครับ อืม วันเดอร์ขึ้นมาพอดี เอาไงวันเดอร์วันเดอร์เปิดเปิดเลยเปิดเลยเพื่อนเออโลโอ้โห ulti โอ้โหสวยมากไฮเตะอืมเราก็สวยเหมือนกัน ulti ได้เหมือนกัน อีดาร์กช่วยหน่อยเพื่อน เร็วๆอีช่วยหน่อยฮัลโหล เนี่ยการฟาร์มป่าเนี่ยก็แบบทำ step เดิมเลยนะครับ เอาฟ้าตัวหนึ่งแล้วก็ไปเอา red เลย แล้วก็ทำแบบเดิมครับ เอา creep ป่าฝั่งฟ้าเนี่ยตัวหนึ่งเฮ้ยเอา creep ป่าฝั่ง red นะตัวหนึ่ง มันจะ red หรือจะแดงโอ้โหมันก็มีความหมายเหมือนกันนั่นแหละครับผม ศัพท์ภาษาอังกฤษนิดนึง เนี่ย เอาแดงเสร็จก็เอา creep ป่าตัวหนึ่งนะครับ ข้างบนเพื่อนใจเย็นเพื่อน รอป่าขึ้นไปก่อน ใจเย็นนะ ใจเย็น กูมาแล้วเพื่อน แบบนี้เก็บ stack ได้นะครับผม เนี่ย มันเล่นง่ายนะครับถ้ามันมีที่เก็บ stack เนี่ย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 ตายสองตายสองอู้เดี๋ยวกูก็จะตายตายตายกู อารามตายไปแล้วศพแรก ศพสอง ศพสองเป็นใครดี อืมอืมแอนเน็ตแอนเน็ตจ๋าแอนเน็ตจ๋าว่าไงว่าไง สับ ulti สวยตายแล้วคีร่าก็จะมาเก็บกูนั่นไง เรียบร้อย shutdown เออดีมากไฮยาเตะโอ้
Enemy has been defeated. Right.
จะดีกว่านี้ถ้ามึง ulti เร็วๆ เดี๋ยวต้องเคลียร์กลางนะ มึงไม่คิดจะกลับเลนมึงหน่อยหรอกกะลี ฮะ กลับเลนหน่อยก็ดีนะเพื่อน เนี่ยกูก็ต้องมาเคลียร์ให้มึงอีกทีนึงโอ้ สอง wave แล้วนะเฮ้ยกาลี อืมแอนเน็ตอีกแล้ว ถอยก่อนเพื่อนเอ้ย มันไม่มีกูอย่ามา อย่ามาทำห้าว เอาหน่อยเพื่อนข้างบนนี่ จัดเลยจัดเลยจัดเลยคาเฟนี่นะ อือหือ สวย เนี่ยแหละผมกลัวอย่างหนึ่งนะ ถ้าอารัมมันกัดเราแล้วแบบเออเพื่อนเรานะตีอารัมอ่ะ ผมผมกลัวอย่างนี้แหละเวลามันกัด เวลาอารัมจับผมอ่ะโอ้ยข้างล่างเสียแน่ๆ อือหือ ได้ข้างบนคืนว่ะ เออได้กลางด้วยเพื่อนโอ้โห หวานเจี๊ยบบอกเลย ไม่มีใครมากันนี่ นาวคีระว่าไงคีระคีระว่าไงจ๊ะอืมเสียแข็งไปดี เป็นไงละมึง
Time to put these future alloys to use.
โอ้โหครั้งละตรงกลางนี่บวกกันแบบเมามันมากส่วนอารัมผมนะครับดู ดูในมินิแมปนะ <laughs> มันไปทำอะไรข้างบนวะ ไม่คิดจะกันเพื่อนไง
From the future with love. A thousand years of the blink of an eye to
เกมนี้ก็ทำได้ดีเลยนะครับเกมเนี้ย แปดสองนะครับสกอร์ ฝั่งเราได้แปดฝั่งมันได้สอง เราได้มาสองป้อมแต่มันเสียไปละป้อมหนึ่ง
Only a child would think that space and time
โอ้โหข้าง ล่าง เฮ้ยเอาได้นะเนี่ย แต่ต้องเคลียร์กลางก่อนวะ ถอยก่อนเพื่อนตรงข้างล่างนะ
A slice in time.
อือหือเสียมังกร แต่จะเสียเพื่อนด้วยนี่สิ
An enemy has been defeated.
มาช่วยหน่อยกาลี ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
An ally has been defeated.
ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยคีร่าตายคีร่าตายคีร่าตายสวย
You have defeated an enemy.
อือหือหนีก่อน ว้าขับไปนี่
Your team has destroyed a tower.
เกือบโดนเลเซอร์อัดหน้าแล้วนะครับผม ถ้าโดนเลเซอร์อัดหน้านี่ก็ มีแห้งนะ
An ally has been defeated.
อารัมกัดกาลีแล้ว แล้วกาลีก็ตายแล้ว เดี๋ยวต้องเคลียร์กลางนะ
A slice in time.
อู้คาเฟนี่ยังโลก <laughs> ถ้าผมหันซับคาเฟนี่น่าจะตายนะคาเฟนี่ ยิงตัวบางๆด้วย เฮ้ย มังกรกำลังตีว่ะ มันเข้าเลยเพื่อนเข้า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  attack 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 จะเสียมังกรหรือว่าได้มังกรก็ตามนะ อืมคงได้แหละคงได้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 เอ้ยไบตายแน่ๆอ้าโชคดีไว้
An enemy has been defeated.
คือสู้กับใบนี้ไม่ต้องอะไรมากเลยนะครับ ถ้ามัน ulti นี่เราพยายามทำให้เลือดมันอะหมดเลยนะครับ ต่อให้มันจะมีโล่ยังไงเวลา ulti มันหมดมันก็ตายนะครับผม
Your team has destroyed a tower.
อีกป้อมหนึ่งเพื่อน อีกป้อมหนึ่งมากันให้หน่อย ไม่ใช่ว่ามากันดีมาค้ำให้หน่อย อืมอืมตีป้อมเว้ยกูไม่เอาหรอกคนนะ ของมึงยากยาก
Your team has destroyed a tower.
นี่นะครับ มันไม่มี stack เอาไว้เก็บนะครับผม มันไม่มี creep เอาไว้เก็บ stack
Can you hear me
เวลาขึ้นบ้านมันก็ยากนะผม แต่ข้างบนเนี่ย เออ ไปเลยเพื่อน
An enemy has been defeated.
เปิดเลย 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 เออ เกี่ยวมาสวย อือหืออารามตาย
Enemy has been defeated.
คาเฟนี่
Ally has been defeated.
ไปจะกลับไม่กลับ คาเฟนี่ หวัดดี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  เอา เฮ้ย ผมกด ulti ไม่ติดว่ะเมื่อกี้ โอ้ช้าไปจังหวะหนึ่งนะ โอ้โห พลาดเลยว่ะ ทางเถอะ ดังให้เพื่อนก็พอ เก็บ object ที่เหลือนะครับ ให้มันได้มากๆ มูราดเงินนำยังไงมันก็ชนะนะครับ แต่ก็ต้องดูทีมด้วย ก็อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับว่า ถ้ามันไม่มี stack เก็บอะยังไงมันก็ ยังไงมันก็แพ้นะ โอกาสแพ้มันก็สูงนะ ถ้ามันไม่มี creep เก็บ stack อะ ใครหลายๆคนเล่นมูราดหรือว่าคนที่แบบเป็น main มูราดจริงๆอะเออจะรู้โอ้โห ใจเย็นเพื่อน ข้างบนนะใจเย็น มาหลอดตายด้วย อือหือ มาดิ มาดิ เนี่ย เนี่ยไบยังไงก็ตายนะครับ ทำให้เลือดมันหมดหลอดอะเออ ต่อให้มันจะมีโล่ยังไง เวลาอติมันหมดมันก็ตายนะ อือหือ น่าจะสวน ไม่เอาดีกว่า กูกลัวอารามกัด <laughs> อารามกัดแล้วเพื่อนจะไปหลงตีอะ ไม่เอาว่าหลงตีนะ บางคนนั้นแรงคอนยังไม่รู้เลยนะครับ ว่าถ้าไป โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยอธิบาย บางคนยังไม่รู้เลยนะครับว่า อารัมเวลามันกัดเนี่ย เวลาแบบฝั่งตัวเองเนี่ยไปตีหรือว่าแบบฝั่งเขามาตีเราอ่ะ มันจะทำ damage นะครับผม มันจะทำ damage ใส่คนที่แบบโดนกัดนะครับโดนจับ เนี่ยเนี่ยอีกอันนึงนี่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 เพิ่งเห็นคาตาเลยเนี่ย carry ตี creep ป่าเนี่ย ไม่มีที่เก็บ stack นะเฮ้ย อือหืออือหืออือหือ โดนไปเป็นหนึ่งดอก อือหือคาเฟนี่คาเฟนี่อู้ ได้สองโอ้โห คีล่ารู้สึกจะปวดหัวแล้วนะผมว่า คาเฟนี่พิมพ์จุดๆมาแล้ว
Just passing through.
เอื้อเอื้อเรียบร้อย ทำไมโดน มันโดนตันบ่อยวะ
A slice in time.
เอา สวยงามอยู่ กลับเพื่อน กูรู้สึกว่ากูจะไม่น่ารอดละ
Only a child would think that space and time are different.
เออวะ มีคลิป บาฟาร์มน่าจะเลือดเต็มหลอดพอดีนะถ้าฟาร์มเสร็จ
Just passing through. Here's your dragon's demise.
ไม่เต็มแต่ก็เกือบเต็มแต่ก็เก็บ เลือด เอาดี สวยครับสวยสวย
Hmm.
ข้างบนมาหลอดช่วยหน่อย มีคีร่ามาเติมนะเมื่อกี้เห็นมี minimap เข้าก่อนเข้าก่อนเข้าก่อนเออเออแบบนั้นแหละแบบนั้นแหละสวยครับล็อกแล้วก็ปาดอันไอ้เหี้ยโอ้ มึงปาดไม่ดูเลยเหรอวะ อะ
An ally has been defeated.
ไม่โทษมันก็ได้นะครับผมที่มึงกินตาย เพราะมันมีคาเฟนี่กับแอนเนตมา ซ้อนนะ ขอโทษครับจาน ไม่เป็นไรเพื่อน หลุดหลุด หลุดหน้ามึงอ่ะมึงจะบอกว่าเน็ตมึงหลุดพอดีเหรอ เวลามึงใช้ skill ปุ๊บเน็ตหลุดปั๊บเนี่ย
Ultimate.
Haran Ivalbanen.
An enemy has been defeated.
อันนี้มันก็เกินไปนะครับผม กูไม่เชื่อ แน่ๆนะกูไม่เชื่อ
Ah, I miss the calming vastness of the desert.
เราเก็บ dark ตัวนี้แล้วก็ขึ้นบ้านนะ มาตี dark ตี dark เพื่อน ต่อต่อต่อ ต่อคีล่าให้เพื่อน เก็บ stack ได้นะ นี่สู้กับไบร์ทนี่ไม่ต้องอะไรมากทำให้เลือดมันหมดหลอดแล้วก็ไปหนีจากมันอ้าคีล่าไอ้เหี้ย โอ้
Enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
เสียเคียวไปขึ้นเกาะเกิดแทนนะเสียเคียวอ่ะ เสียเพราะว่าเมื่อกี้นี้เราเดินผ่าน dark ด้วย โอ้โหไม่มี creep เก็บ stack ด้วยสวย เสียงเสียงอะนะ ตีแต่ป้อม แล้วก็กลับ
Destroyed a tower.
<laughs> หัวหมอจริงว่ะเรา อืมแอนเน็ตโอ้ โดนป้อมตีครั้งหนึ่งนะ ยืนไว้ยืนไว้เพื่อนยืนไว้ยืนไว้ มาแล้ว แล้วมาหลอดกูก็ตาย ได้คีบกลาง ได้ป้อมล่างด้วย แต่ก็เก็บคีบทั้งหมดนะ เดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเราจะเล่นพุ่มนี้นะผม
Shut down. An ally has been defeated.
เรียบร้อยตายยกทีม สวยครับตายยกทีมครับ
Time to put these future alloys to use. Just passing through.
แล้วกูต้องแก้เกมยังไงครับเนี่ยเหลือป้อมข้างเดียวนะ ก็เอา dark แล้วก็ <laughs> น่าจะได้นะ ไม่ตีหรอก dark นะ อาเฟนี่มาโซนแล้วนั่นนะ
Only a child would think that space and time are different.
เออวันเดอร์บอกให้รวมแล้วนะ เอาคาเฟนี่เพื่อนคาเฟนี่ยังไงมันก็ตายเพื่อน อืมเรียบร้อย แล้วตรงกลาง เก็บ stack ดีวะ
Just passing through.
คีล่าคีล่าอยู่ไหนอะ ปะ กูไม่น่าถามหามึงเลยคีล่าเอ้ยโอ้ยห่า
Covered in shame.
โอ้ ถามปุ๊บแม่งตายปั๊บ
Destroyed.
เสียกอเกิดเลย เอามันให้ตายเพื่อน เออแบบนั้นแหละดี เมื่อกี้นี่คือแบบโดนเหยียบหัวแล้วก็หายเลยนะครั้งเดียวเลยด้วยซ้ำนะ อารัมเรียบร้อยจัดกูนี่นี่
You have been defeated.
เอ้ยเมดเอ้ย คือมึงอันติแล้วมึงก็เบี่ยงออกให้กูหน่อยก็ได้แถมไม่ออกตัดเลือดอีกต่างหากไอสัตว์ แม่งเป็นแบบนี้พวกมึงแบกกันเองเลยฮะ กูสาแบกอะ มึงดูสกอร์เอา ว่าใครแบก เนี่ยแล้วก็ตายยกทีมเอา เหลือเฮเตะตัวเดียว
Enemy triple kill.
เฮเตะตัวเดียวก็ไม่รู้จะการป้อมมันได้หรือเปล่านะ โคตรเลย ก่อเกิดก็คูณดาว เขียวก็คูณดาว จะเอาอะไรวันนี้ เห็นมันขึ้นมูลามาแบบนี้ก็ ใจหวั่นๆอยากได้อยู่นะ สวยไฮยาเตะสวย
An ally has been defeated.
เข้าใจแล้วนะครับเขาต้องการที่จะแย่งดาร์กนะครับแต่มันก็แย่งไม่ได้ โอ้ยอันนี้ก็เหมือนเดิม กูติดตันแอนเน็ตนี่ สวย
You have been defeated. Your tower has been destroyed.
ดูทรงแล้วแพ้แน่ๆ เอาทำไมมึงไม่เอา skill วางบ่อมึงอ่ะไปวางตรง dark ไลท์ฮะ เอา มึงเคลียร์ dark ออกก่อนก็ได้เพื่อนเอ้ยเอาวันเดอร์เอา วันเดอร์ก็เกี่ยวเข้าไปหาเขาเฉย เอามาหลอดโดดเอาสวย สวยไฮยาเตะกูอันนี้ก็สวย กาลีกูนี่โคตรสวยเลยฮะ มึงดูมึงดู กูงงมากแทนที่มึงจะเอา ulti หรือว่าเอา skill มึงไปเคลียร์กับ dark ก่อน แม่ง ตัวถ่วงทีมชิบหาย
Only the dead see the end of
เหมือนที่กูคาดการไม่มีผิดเลยนะครับ มันต้องแพ้ เชื่อกูยัง ไม่ว่าจะเล่นดีแค่ไหนนะครับ ถ้าทีมมึงไม่ดียังไงมึงก็แพ้นะครับ เวลามึงเล่นมูราดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอแบบ พอแค่นี้แหละเออ เล่นมูราดยังไงก็แบบนี้แหละ ใครที่เมนมูราดรู้ดีนะครับผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บโชคดี นี่ฮ่ากูเลยอย่างชอบเลย